มาแล้วคนบางระจันเข้าสามตัวสองงวดติด งวดนี้ตามต่อ สิบหก พย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเนาะจ้ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยค่ะ วันนี้แม่มอนก็จะมีแนวทางของคนบางระจันมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะทำไมงวดนี้มาไวไปดูกันนะคะ เป็นที่รู้กันนะคะ คนบางระจันเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นคนบางระจันนะคะ ท่านผู้ชมเข้า สามเจ็ดสอง ตรงๆนะคะ แล้วก็เข้า ศูนย์สามเจ็ด งวดที่ผ่านมาไม่ได้เข้าตัวที่กาดอกจันให้นะคะ แต่ก็ถือว่าเข้าสามตัวนะคะ ท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ งวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกสี่ นะคะ ชุดสามตัวที่ให้เน้นมานะคะ ดอกจันสองดอกก็คือชุดเน้นมากๆนั่นเองค่ะ ให้เน้นไปที่ สี่สองเจ็ด สี่สองแปด สี่ห้าเจ็ด และ สี่ห้าแปด นะคะ ชุดกาดอกจันหนึ่งดอกก็เน้นรองก็คือ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่เก้าเจ็ด และก็ สี่เก้าแปด นะคะ สำหรับชุดรองที่ไม่ได้ให้กาดอกจันมาก็มี สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์แปด สามสองเจ็ด สามสองแปด ห้า สามห้าเจ็ด สามห้าแปด ต้องขออภัยด้วยนะคะ สามหกเจ็ด สามหกแปด สามเก้าเจ็ด สามเก้าแปด นะคะ ซึ่งหลักสามนะคะ หลักร้อยสาม คนบางระจันก็ไม่ได้ให้เน้นมาค่ะ ส่วนชุดเบิ้ลและหามที่ให้เน้นก็คือ สี่สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สี่แปด แปดแปดสี่ นะคะ ชุดไม่ได้กาดอกจันค่ะ สามสามเจ็ด เจ็ดเจ็ดสาม สามสามแปด และ แปดแปดสาม นะคะ ส่วนชุดคู่โต๊ดบนค่ะ สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด และ สี่แปด เขาก็ให้เน้นไปที่ สี่เจ็ด และ สี่แปด นะคะ วิ่งบนที่ เจ็ด ค่ะ วิ่ง วิ่งบนที่ เจ็ด วิ่งบนที่ แปด นะคะ จะมาเป็นสามงวดติดไหม เราก็รอลุ้นกันนะคะ ท่านผู้ชมขออภัยในความที่ผิดด้วยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของพ่อน้ำสองค่ะ งวดที่ผ่านมาพ่อน้ำสองก็เข้านะคะ ท่านผู้ชม แต่แม่มอนไม่มีข้อมูลชุดเก่านะคะ เรามาดูที่ชุดใหม่ค่ะ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกสี่ นะคะ พ่อน้ำสองศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะชุดสามตัวที่ให้เน้นคือให้เน้นไปที่หนึ่งห้าสามนะคะ แล้วก็เน้นมากๆคือเจ็ดหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมส่วนชุดรองค่ะสามสี่ห้า สามหกห้า สามเจ็ดสอง สามเจ็ดแปด หนึ่งห้าสี่ สามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดห้า สามหกสอง สามหกแปด สามเจ็ดห้า สามหกศูนย์ สามเก้าห้า สองห้าสาม สามเจ็ดหนึ่ง และห้าแปดสามนะคะ ส่วนชุดสองตัวบนและล่างนะคะสามหกห้าสามและหกห้าค่ะ แล้วก็เขาก็บอกว่าสองตัวบนล่างห้าผมไม่ชอบเล่นแต่ให้เผื่อสำหรับคนที่ชอบครับนะคะเราก็มารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมสองชุดนี้มีความคล้ายคลึงกันอยู่ก็คือ ตรงกันไหมสำหรับพ่อน้ำสองและก็ของคนบ้านค่ายมาดูกันว่าตรงกี่ชุดนะคะ ทั้งสองชุดนี้ก็ชนกันที่ สี่เจ็ดสอง สามศูนย์เจ็ด ห้าสามแปด และก็สี่เจ็ดห้านะคะท่านท่านผู้ชม ทั้งชุดรองและก็ชุดเน้นนะคะที่ให้ชุดตัวเลขที่คล้ายกันที่ตรงกันนะคะท่านผู้ชมเราก็มารอลุ้นกันนะคะ ต่อกันที่แนวทางของคนคอหวยค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด หกสี่ชุดสามตัวบนที่ให้เน้นนะคะหกสี่หนึ่ง สองหกหนึ่ง หกสองสามและก็เก้าสองสามนะคะชุดรองค่ะสองสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่ง ห้าหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง สี่สองสามและก็ห้าสองสามนะคะ ต่อด้วยชุดสองตัวบนค่ะที่ให้มานะคะเด่นบนสิบหกเดือนสิบเอ็ด หกสี่ให้เน้นไปที่สี่หนึ่ง หกหนึ่ง สองห้าและก็สองสามค่ะชุดรองนะคะสี่ห้า สี่สาม หกห้า หกสาม สองหนึ่งและก็สองหกนะคะส่วนชุดล่างค่ะให้เน้นไปที่ห้าสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งและหนึ่งแปดนะคะชุดรองค่ะห้าหนึ่ง ห้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งสี่และก็หนึ่งหกนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแนวทางของคนคอหวยและก็คนบางระจันและก็พ่อน้ำสองนะคะสำหรับคลิปนี้ที่แม่มอนได้นำมาฝากค่ะหวังว่าท่านผู้ชมก็ ถ้าหากว่าชอบก็เอาไปจัดซื้อจัดหาจวดจ้าดกันเลยนะคะ ค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ